สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันเลยครับผมก็ช่อง พี อี เอ็น อยู่กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดสมรภูมิอวกาศนะครับ แล้ววันนี้ก็ผมมากับเพื่อนอีกช่องหนึ่งครับ ช่องเอ่ออะไรนะครับ เนี่ยครับคนนี้ นั่นแหละ วันแล้วเขาบอกฝากบอกให้บอกว่าเพื่อนผมชอบพีอะไรนี่แหละครับ ชอบพี่เหรอครับพี่ไม่รู้ นั่นแหละครับ ไปเลย โอเคครับ โอเคครับ เราก็จะมาเดินเล่นกันก่อน มาเต้นกับเพื่อน มามามาแขนสั้น แขนสั้น <laughs> ขาสั้น เออ ขาสั้นมันเดินเร็วกว่า กิ๊กโกง ตัวเหลือเราคิดเอง โอ้โห คนมาทีมาเป็นสิบ เราต้อง เอ้ย เราต้องสีดำให้ได้ สีดำมันดี ไม่ทันละ ไม่ทันแล้วครับ ชื่อน้องแมววินได้อะไรสารพัดเลยครับ โอเคนะ ผมก็ชื่อรูบิกนะครับ อันน้องเพื่อนผมก็เขาชื่อที่โคตรหล่อนี่แหละครับ ผมเปิดมาด้วยทหารผ่านศึกเลยครับ ดูนะเพื่อนผมเขาจะเอาอะไร ทหารผ่านศึกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม โอ้ sniper นะครับ ไปเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง วิไปเลย สี่ สาม สอง หวังว่าจะเกิดมาได้ที่ดีๆนะ โอเคครับ เปิดมาแล้วแอบก่อนดีกว่า ไปแอบก่อน แอบก่อน มันแหลกๆนะครับ คุณผู้ชมขอโทษด้วย แป๊บนึงแอบก่อนนะครับ ลงอีโมจิสักนิดหน่อย โอเคครับ จนกว่าจะคนเหลือน้อย โอ้ ทางนี้ ดูมันจะเข้าทาง แต่เราต้องเปลี่ยนที่แอบก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน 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 เดี๋ยวถ้าเกิดมาขึ้นวงแล้วเราค่อยเปลี่ยนที่แอบ สิบสอง เหลือสิบสองคน มันไม่ขึ้นเปลี่ยน โอเค เหลือสิบสองคน ทำให้ล้มลง ทำให้ล้มลง ดูเหมือนสีเรียบร้อยถูกกำจัดเหลือสิบคนครับ ตัดไปอีกทีมหนึ่งครับ โอ้โห เหลือเก้าคนแล้วครับ จังหวะนี้ โอเค ตอนนี้อาณาเขตมันจะลดลงนะ เหลือแปดคนนะครับ เราต้องคว้าที่หนึ่งให้ได้ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ มาครับ เขตปลอดภัยจะลดแล้ว เราต้องรีบไป โอเคนะครับ ที่แอบชั้นดี อย่าเดินเยอะสิเพื่อน เดี๋ยวมันรู้ โอเค เดี๋ยวเพียงเขตปลอดภัยมันลดละ เหลือหกคน ทีมเราสาม เราต้องบวกทีมไหนนะ โอ้ย เอ้ย ตกใจหมด นึกว่าใครมาวางกับดัก นึกว่าทีมอื่น เราก็จะไปบวก เราต้องบวกกันแหละ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไร นั่นไงมากันแล้ว มากันแล้ว มากันแล้วทีมเพื่อนเรา เพื่อนเรา ตึ้งสวย อุ้ย ไม่สวย ไม่สวย รู้แล้วใครวางกับดัก ไปแล้วเพื่อนเราไว้อะไรแป๊บหนึ่ง เราต้องเล่นก่อน ไม่นั้นเดี๋ยวเราแพ้ สวยแล้วไงเพื่อนเราตายแน่ โอเค เรียบร้อย เหลือสามคน เราต้องชนะให้ได้ ไหน แกอยู่ไหน แกบังอาจมาทำเพื่อนฉัน อยู่ไหน อยู่ไหน ตรงนี้ไม่น่ามี เรากดสปีดไป น่าจะโจมตีได้อยู่ อืม สวย อืม ไม่สวยละ เพื่อนเรารับแทน อืม สวยแล้วเพื่อน ไม่แพ้แล้วแหละ โอ้โห ยิกู สวยละ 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 แพ้ละ ไม่นะเพื่อน สอง หนึ่ง อันดับสองอะเสียดาย โอเคครับ ไม่เป็นไร ขอ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย ชื่อช่องเพื่อนผมก็ไว้ใต้คลิป